ค่ะพี่น้อง
เสียงดีหมดทุกคนนั่นล่ะ
มาต่อคลิปสามค่ะตอนนี้บอส
อยู่น้ำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บอสโจเพิ่นกำลังแจกอ่า
สาวน้อยสอง
อ่า ของที่ระลึกเนาะแบ่งที่ระลึกจากวัดหลวงปู่ศิลา
ผู้ใดจ้างไปแล้วว่าผิดหวังหรอก
ผู้ใดไปมื้อนั้นก็ออกไปรับเอาเพิ่นว่า
รับประกันโดยเฮียหน่อย
นะคะ เอาไว้เป็นขวัญถุงขวัญไทยพี่น้อง
ยิ้มสู้ลูกเดียว เอ่อไม่เกี่ยวกับอะไรจะเจอปัญหาเราเอาเอา รอยยิ้มทะลุทะลวงไปเลย อันนี้คือหลักการของผู้บริหาร อ่าก็เรียกว่าแยกแยะ นะแยกแยะ เบิ้งหางเลขนั่นแหละเสียน้นหางเลขตัวไหนนะหางเลขเงินน่ะนะ
<laughs> หางเลย
เออ สามห้าสาม เออสามห้าสาม สามห้าสามเด้อ เสียน้นผู้คนรวย เอาโศกมันก็รวยนะ สามห้าสาม เลขหาบตัวไหน
เสียง เสียงมันเป็นคือจังบ่ส่งออกปานใดแหมเป็นจั่งใดเป็นคือคล้ายๆว่าเบสเบสนะ
เสียงมันมีบ่
เออเสียง
เออ
อ่า
เป็นเสียง
อันนี้อันนี้ห้าแท่ง
ให้ลาไปฟังเบิ่งตา
อ่าเป็นยัน
กะว่า บัตร
เขียน
บัตรบัตรเวลาเว้ามันแตก
โดยลายมือของหลวงปู่ศิลา
นี่นะ
ห้าแท่ง
แม่นครับ เขาไปเปิดแข่งกันในมื้อนั้นสองวงมันซ้อมใส่กันเลยพี่แหม
นะครับ วันนั้นก็
ท่านนี่ก็อยากแห้งท่านนั่นก็อยากแห้งบัดนี้ไปใส่กันแหมพอดีมันดังปึ๊บ
ท่านให้ห้าแท่ง ก็แสดงว่ามีแล้วห้า
ปรับองศาเขาเราลองปรับลงลงเสียงกลางเบิ่งเด้อ
นี่ ห้าแท่งวันนั้นที่ได้
เพราะว่าบัดเวลาประวนเว้าคือประวนเป็นคนเสียงใหญ่
เออ แล้วก็ท่านว่า
เอา
ให้
อะไรนะ
เอาเบสลงก็ได้เนาะ
เออกะว่าเวลาประวนเว้าให้เอาเอา
เสียงอีสาน เสียงอีสานอย่างก่อน
เบสลงเด้อ
เออบ้านเลขที่ห้าห้า
เออเนี่ยเออเนี่ยเสียง
เออเออได้แล้ว
ท่านทัก
มันส่งแล้ว
ได้แล้ว
ผิด เอาเฮียหน่อยก็ได้เหรอ อ๋อ
นั่นแจกกันละบัดนี้ <laughs>
นี่นะครับ เหรียญนี้ ท่านสลักด้วย ลายเซ็นลายมือของท่านเอง พอดีท่านก็ให้วันนั้น บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงท่านให้ ถวายเป็นปัจจัยร่วมแสนกว่าบาทนะครับ นะครับวันนั้นก็ถวายตัง ร่วมบูรณะวัดร่วมบูรณะ สถานธรรมของหลวงปู่ หนึ่งแสนกว่าบาทพร้อมกับทีมงานของเรา ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเปิดทรัพย์ เปิดทรัพย์ขุมใหญ่ในงานเบื้องหน้าที่เราจะต้อง อ ทำการแสดงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความมั่นใจทรัพย์ต่อทรัพย์ เงินแสนควักออกจากกระเป๋าไปโดยไม่ต้องลังเลเพราะว่าเรามีโอกาสเข้าไปหาท่าน มันสุดที่จะยากที่เราจะเข้าใกล้ๆท่าน นะครับพอเข้าไปถึงแล้วบอสโจก็ตัดสินใจ หนึ่งแสนบาททำบุญพร้อมกับลูกหลานคณะ ร่วมต่อปัจจัยไปอีกได้แสนกว่าบาท ท่านก็เลยด้วยความเมตตา ท่านไม่ลังเลท่านก็ เอากระตุกที่ท่านเขียนด้วยมือของท่านเองให้ นี่แหละก็เรียกว่ามันเป็นสิ่งดี อ่าก็ยังไง สมาชิกทุกคนลายเซ็นนี้เขาเรียกว่า วงนี้ลายเซ็นนี้เป็นความมั่นใจของบอสโจแล้วก็เฮียหน่อยเป็นผู้
เลขรถพระพี่น้อง สองเก้าเก้าห้านี่ล่ะเนาะ
ร่วมก่อ ขึ้นมาเพื่อที่จะ
อันนี้รถพระเด้อพี่น้อง
ให้นักแสดงทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีไม่ว่าจะเป็นนักแสดงแดนเซอร์ทีมงานหมอลำขอให้พวกเรา นะครับ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ช่วยกันตั้งใจทำมาหากิน นะครับแสดงก็ให้เต็มที่ ปีนี้สองวงนี้เรามาแข่งกัน ไม่ต้องพูดอย่างนี้ เราแข่งความคิดกันไง แข่งสติปัญญากัน ว่า ทีมงานของเราจะเอายังไง เราไม่ได้มาชิงดีชิงเด่นอะไรกันเพราะยังไงก็เนื้อทองแผ่นเดียวกัน เเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว เราก็เอาสติปัญญาของเราทุกคนที่มีแข่งกันว่าเราจะเอายังไงแล้วก็แข่งกับตัวเองด้วย
พี่น้องมื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวกินเด้อค่ะพี่น้อง
นี่
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว
จะถึงเวลาแล้วนะครับเหลืออีกสามนาที
สามวันเลย โอ้
เตรียมตัวให้ดี
ตกใจหมดสามวันเลยว่าสั่นหูแม่ดิ <laughs> ทั้งวันก๋วยเตี๋ยวกินหมดมื้อเด้อพี่น้องมื้อนี้
อ่า ไป ไปเอาไปเอาไม้จุดชนวนเทียนอยู่ที่ห้องพระ
หมดมื้อเลยค่ะหมดเป็นหมดค่ะลูกชิ้นเส้นเป็นเส้นน้ำเป็นน้ำมื้อนี้
ดำๆหน่อยๆเออประมาณแขนหนึ่งนี่แหละ แล้วก็เอาเทียนมัดใส่
ก๋วยเตี๋ยวกินหมดมื้อแล้วค่ะมื้อนี้ซอนุชเลี้ยงเนาะ วันนี้ซอนุช เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้อง
ทุกอย่างมันต้องรวมกันเสร็จงาน ไม่งั้นก็ ไม่เสร็จ เราจะเอาดีเราต้องเอาให้ครบ จบอยู่ที่คำว่าสมบูรณ์แบบที่สุด วันนี้ อะไรนะ อ๋อวันนี้มีก๋วยเตี๋ยว ทีมงานของเราไม่ต้องอดอยากเนาะมีก๋วยเตี๋ยวต่อไปก็เราก็กินกันเอาอันนี้ให้เสร็จก่อน ดูความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นะวงใหญ่ก็เคยทำอย่างไรมาตั้งแต่เริ่มแรก วงน้องก็จะทำตามรถขันครูรถคายอ้อของเราก็สมบูรณ์แบบแล้ว นี่นะครับเพราะว่าเรายังไงก็ ทุกอย่างเราทำคำว่าถาวรเนี่ย มันอยู่ยาว นี่ต้องเอาแบบให้ถาวรไปเลย
สอร้องฮอน มีอีกว่าจ้ะพัดลม
เอาเทียนแดงมาเล่มหนึ่ง
เปิดโล่งก็ยังฮ้อนอยู่ค่ะพี่น้องข้างในก็สิลมบ่ถึงแน่เนาะ พี่พวงก็สิบ่เข้าไปนั่งก็สินั่งอยู่หม้องนี้ล่ะค่ะ พระเอกนางเอกก็มาครบแล้วนะคะ กำลังจัดเตรียมพิธีค่ะพี่น้อง วันนี้อันฝรั่งน้อยก็ได้เอากล่องมงกล่องเครื่องประดับนะคะ เขามาร่วมพิธีนำแป้งทาหน้า เอามาร่วมพิธีเขา อันนี้น้ำเพิ่นพ่อเป็นสิริมงคล อาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เขามาติดตามช่องน้องโซเฟียนำนะเด้อ
แจ้งข่าวล่วงหน้า แจ้งข่าวล่วงหน้าอีกนิดหน่อย วันที่สามสิบเอ็ด วันนี้เราคารวะเวทีไม่ได้ วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยทุกคนเวลาสองทุ่มครึ่ง ให้เตรียมพร้อมที่หลังเวที ต้องคารวะเวทีที่เรา ขึ้นไปแสดง นะสองทุ่มครึ่งเราไม่ต้องออกไปไหว้ข้างหน้าเราจะทำอยู่ที่บันได ด้านขึ้น ด้านลงเราไม่เอา ขึ้นเท่านั้นนี่เข้าใจเห็นไหม ทุกอย่าง เราต้องขึ้น เราจะไปลงไม่ได้ วันที่สามสิบเอ็ดนะทุกคน เวลาสองทุ่มครึ่งไหว้พระแล้วก็คารวะเวที แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็ทำการแสดงอันนี้คือขั้นตอนที่จะแจ้งให้ทราบวันที่สามสิบเอ็ด
ผู้นำทีมงานนะคะ ท็อป
เวลานี้ก็ได้เวลา
นะคะก้อยพี่ปอมแต้มพี่ฮอตดี
สิบนาฬิกาสิบเอ็ด้นาทีพอดี
นะคะแล้วก็มีแม่ติ๋ม
วันนี้ เราต้องเอาหนึ่ง
แล้วก็พระเอก
หนึ่งเป็นหลักนับหนึ่งวันนี้ก็ขอให้
พระเอกนางเอกหน่อยหลายขนาดค่ะพี่น้อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพไทยเทวาเทวดา
น้องหมิวนะคะ
ทุกๆพระองค์ จงลงมาเป็นสักขีพยานในการ
คือด้านหน้านี่คือเป็นผู้นำทีมงานนะคะพี่น้อง ด้านหน้าเลยค่ะ อ่ะเอาไว้คลิปต่อไปนะพี่น้องเขาจะมาพบพ้อกันใหม่เราห้ามมาเบิ่งพิธีกันค่ะ
อ่า